ชาวเน็ตเขาแชร์มาครับนี่ฮะนี่วันที่ยี่สิบห้าเดือนเก้านะ อืมเขาบอกว่า พม่ามาขอทาน อายชาวบ้านอายต่างชาติมากตอนนี้ นะ เนี่ยนะครับนี่คือธุรกิจ ของชาวเมียนมานะเออมานั่งขอทานกันโจงครึ่มนี่ไม่ใช่คนไทยหรอกครับดูทรงดูสภาพแล้วไม่น่าจะเป็นคนไทยหรอก น่าจะเป็นต่างด้าวแหละนะ เออก็ไม่รู้จับไปยังนะอืม นะครับก็ฝากผู้ว่าไปช่วยดูหน่อยก็แล้วกัน นะเออผู้ว่านี่ก็ประกาศห้ามให้ต่างชาตินี่มาขายอะไรนะขายของนะริมถนนใช่ไหมห้ามมาขายของริมถนนให้แต่คนไทยขาย นะครับเออก็กรุณาไปช่วยดูนะอันนี้หน่อยนะครับอืมช่วยดูขอทานหน่อย นะเนี่ยพาลูกมานั่งขอทานเนี่ยนะ มัน เออ <laughs> ถามว่าเงินดีไหมเงินดีนะครับขอทานเนี่ยนะฮะวันหนึ่งก็ได้เป็นพันนะ เออ เพราะคนไทยใจดีไง อืม นะครับ ตรงไหนที่ว่าอ่าในเมืองในเมืองเศรษฐกิจดีเศรษฐกิจดีเนี่ยโอ้โหจะมีอย่างนี้แหละ นะเออ นะก็เจ้าหน้าที่เศรษฐกิจก็กรุณาไปดูหน่อยนะครับตรงสะพานลอยเขาบอกตรงแถวอโศกเขาบอกไม่แน่ใจ <coughs> ฮะจับอีกก็มาอีกอะฮะนะเพราะเงินมันดีครับนะ เออก็เห็นล่าสุดมีข่าวว่าไปจับแล้วก็โอ้โหมีเงินนะเป็นหมื่นเลยนะ เออเงินนี่เต็มกระเป๋าเลยนะ เออแล้วถามว่าคนพวกนี้มายังไงก็ต้องมีคนพามา ใช่ไหม เออ แล้วเขามาเองไม่ได้หรอกเขามาไม่ถูกหรอก นะมันก็ต้องมีคนพามาก็อาจจะมีแบบว่าเขาเรียกว่า คนไทยนี่ร่วมขบวนการหรือเปล่า ใช่ไหม ก็ต้องมีคนไทยแอดมินว่านะถ้าไม่งั้นเนี่ยนะเอ่อมันจะรู้หนทางมันจะรู้เขาเรียกว่า รู้ อ่าเขาเรียกว่ารู้สะรู้รู้ทางอ่ะได้ไงยังไงรู้จุดได้ยังไงว่าตรงไหนมันคนเยอะตรงไหนคนน้อยนั่งตรงไหนได้นั่งตรงไหนไม่ได้ต้องมีคนไปรับไปส่ง นะต้องมีที่พักพิง เออ นะครับ ใช่ไหม คนไทยนี่แหละก็อาจจะเป็นพวกที่แบบ คอย คุมอยู่ นะมาตอนเช้าก็มาส่งเนี่ยตอนเย็นก็มารับกลับ อ่ารับกลับก็แบ่งเงินกันไป อะไรอย่างนี้นะ เออเป็นอาชีพที่แบบ นะ โอ้ไม่ไม่มีมีกันตลอดนะครับแถวรังสิตก็มี นะบนสะพานลอยแถวรังสิตอ่ะก็มี และแอดมินก็เคยเห็นอยู่ อุ้มลูกมานั่งโอ้ยน่าสงสาร นะบางทีคนไทยไม่รู้ไงนึกว่าโอ้ยเป็นแบบ น่าสงสารไง ไม่รู้ว่าเขาเป็นต่างชาติไม่รู้ว่าเขาเป็นพม่า นะฮะเออ อะไรอย่างเงี้ย นะก็เลยแบบเออให้เงินไปก็กลายเป็นการสนับสนุนกันไป นะครับแหม นะเอาก็ ขอนะคนไทยนะก็อย่าไป อะไรก็เรียกว่า ไปสนับสนุนกันนะอย่าไปให้เงินกัน นะครับเออ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นการสนับสนุนคนพวกนี้ก็ยิ่งจะแบบมากันเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเนี่ยไอ้ที่ไอ้ที่พรรคประชาชนบอกอยากให้มาขึ้นทะเบียนเนี่ยเนี่ยจะมาขึ้นไหมล่ะ นะ เออเขาไม่มาขึ้นหรอก นะครับเขามาอยู่อย่างเนี้ยนะขอทานเนี่ยเขาจะมาขึ้นทะเบียนให้ไอโรมไหมล่ะ เออ นะฮะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ